สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo สาม Challenge Rift ที่ สองร้อยห้า Legacy of Nightmare Necromancer นะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ ตัวของ Inventory นะครับ ก็จะมีอาวุธเป็น Scorn อ่า Saint Andrew Gate ลด damage เมื่อโดนโจมตีจาก Elite Pack Lacet Volation ซึ่งซึ่งจะให้อ่า Skeleton Mage มี Rune Gift of Death แล้วก็จะลด damage เรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิด Essence เราไม่เต็ม Requiem Celebrate นะครับ ก็จะเพิ่มพลังของ Skill Devour ที่จะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับตัวของ Fate Vow ที่ Army of the Dead จะมี damage เพิ่มขึ้น สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์นะครับ Hunt of Vexo ก็ไม่มีอะไร Jeram Bracer War of Death เพิ่มพลังโจมตีขึ้น แต่ว่าเป็นของ Witch Doctor อ่าโอเค Negeling Obsidian Ring of Zodiac Ice Climber แล้วก็ Defier Cuirass ซึ่ง Bone Spirit จะเพิ่ม damage ขึ้นนะครับ แต่ skill นั้นเราจะมี Siphon Blade Bone Spear Command Skeleton Corpse Explosion อ่า Skeleton Mage Army of the Dead นะครับ พูดง่ายๆคือตัวบิวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะครับตัวของคานายคิวก็จะมี Azure Ward ที่จะเพิ่ม damage ให้กับ Undead และ Demon ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มนอกจากตัวของ Circle of Nighlach Evil ซึ่งเราสามารถที่จะสร้าง Skeleton Mage เพิ่ม หนึ่ง ตัวทุกครั้งนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการเล่นจะเล่นยังไงนะครับ
Glory awaits
โอเค หลักๆแล้วก็
Dead.
ให้เราใช้ Skeleton Mage ในการช่วยนะครับ แล้วก็ใช้ Army of the Dead ในการเคลียร์มอนไป อ่ะ แล้วเราก็ให้ใช้ Siphon Blood ช่วยนะครับ เราจะต้องค่อยๆเดินไปนะ เพราะว่าบิวนี้จะไม่ค่อยมีอะไรที่จะช่วยอะไรเราเท่าไหร่นะฮะ หลักๆแล้วก็คือเป็นบิวระเบิดศพฮะ นี่เราก็ใช้ Corpse Explosion ในการระเบิดเคลียร์มอนให้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีตัวของ Skeleton Mage เคลียร์ให้เราด้วยนะปึ๊บอ่ะ เมื่อเราเห็นศพปุ๊บเราก็เคลียร์เลย แล้วก็เปิด Skeleton Mage ไปด้วยนะฮะ ค่อยๆไปนะฮะ เดินไปเรื่อยๆ ตัวนี้อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่มีตัวของ skill วิ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องแอบเดิน ค่อยๆเดินกันไปนะฮะ ส่วนหน้าที่ของการเคลียร์มอนก็จะให้ตัวของ minion เราจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skeleton Mage หรือว่า Skeleton ของเราก็ตามนะฮะ โอเค ค่อยๆเดินหาทางไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่เราก็ เคลียร์ Skeleton ขึ้นมา
Always wanted to fight some of these.
แล้วพอเจอศพเราก็ระเบิดศพช่วยนะฮะ อุ้ย ตายเลย มา <coughs> โอเค เปิด Skeleton Mage มานะฮะ
I need healing.
แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์พวกนี้ไปเรื่อยๆ
All must serve the cycle.
เราต้องทำตัวเป็นแบบตุ๊ดนิดนึงนะครับ คือ <laughs> อยู่ข้างหลัง พวกตัวไอ้นี่เราทั้งหมดนะ อ่า ได้ speed มาน่าจะช่วยขึ้นนะฮะ ไป โอเค ตรงนู้นเป็นทางตันนะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นผมจะไล่ Skeleton Mage มาช่วยตลอดเวลา แล้วก็ใช้ Corpse Explosion
You will make a fine corpse.
ช่วยในจังหวะที่เรามีศพนะฮะ ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ จริงๆเราก็มี Army of the Dead ในการช่วยเคลียร์มอนอีกอันหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้ได้บ้าง แต่ว่าหลักๆแล้วตัวของ Corpse Explosion แล้วก็ไอ้นี่จะเป็น damage หลักนะครับ เอ่อ Skeleton Mage นะ
Not enough essence.
นี่จะเห็นว่าผมใช้ Skeleton Mage เกือบตลอด
Decay and rot.
คือ Skeleton Mage จะเป็นตัว สร้าง
That needs to recharge.
ศพตัวแรก แล้วหลังจากนั้น Corpse Explosion จะเป็นตัวระเบิดนะฮะ นี่ปึ๊บ ก็จะช่วยขึ้นเร็วขึ้นพอสมควรนะฮะ เนี่ยครับ ก็เคลียร์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเดินค่อนข้างช้า เพราะฉะนั้นถ้าเดินผิดนิดเดียวคือเราเหนื่อยนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราต้องเดินเอา ไม่มีตัวของ skill warp อ่ะ ผมพูดตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องเดินให้ถูกนะฮะ ไปลงไปอันต่อไปฮะ ปึ๊บ ค่อยๆไปฮะ โอเค ปึ๊บ มาใช้ในตัว Skeleton Mage ช่วย
Weakness consumes you.
หลังจากนั้นเราก็เคลียร์ด้วย Corpse Explosion อะโอเค อึ๊บ รอมันระเบิดนิดนึง ไม่งั้นเราจะตายเอา โอเค ไป เดินต่อฮะ ใช้ Skeleton Mage ตลอด อ่า ระเบิด ไป
This world can abide you no longer.
ปึ๊บปึ๊บนี่ โอเค นี่เป็นแก๊งเลย ดีครับ โอ้ย เออ เนี่ยครับ ก็ยังมีความบางของตัวเราอยู่นะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะตายง่ายแบบนี้แหละฮะ โอเค ค่อยๆเคลียร์ไปฮะ ใช้ Army of the Dead ช่วยได้นะครับเนี่ย มันจะค่อนข้างเร็ว
Weakness consumes you!
ซึ่ง Army of the Dead อันนี้ข้อดีคือมันจะเป็นออร่าตามตัวเรานะฮะ
Incredible!
แม้จะไม่นานก็ตาม เหมือนจะเป็นที่รูนนะ ไป ช่วยกันเคลียร์ฮะ โอเค ค่อยๆเคลียร์ไปฮะ
My essence is too low.
เนี่ยครับ แล้วเราก็เก็บอยู่ข้างหลังของมอน แล้วก็ค่อยๆเก็บตัวของ Stat ตัวของ Essence ไปเรื่อยๆนะ
Not enough essence.
แล้วก็เรียก Skeleton Mage มาช่วยตลอดนะฮะ ปึ๊บ อ่ะผมจะ เก็บ
This world can abide you.
skill อื่นเอาไว้นะ เผื่อว่าถ้าเราเจอตัวของ Guardian แล้วเราต้องใช้เวลานะฮะ โอเค Skeleton Mage ลุย ก็ประมาณนี้ครับ หลักๆคือค่อยๆเดินเนอะ อย่าลืมว่า <coughs> ตัวเนี้ยจะค่อนข้างเปราะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราก็จะเคลียร์ได้ไม่เร็วมากนะครับ รวมทั้งไม่มี skill เดินด้วยนะ อ่า แล้วก็พยายามอยู่หลัง minion เอาไว้ เราก็จะสามารถผ่านตัวของ Challenge Rift นี้ไปได้นะครับ ใช้ skill damage หลักเป็นตัวของ Corpse Explosion กับ Skeleton Mage เนอะ Bone Spear ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ Army of the Dead ก็เอาไว้เคลียร์ มอนนะครับ
Are you ever afraid in battle?
คร่าวๆก็จะประมาณนี้
Emotion weighs little on the priest's retinue.
ครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ รบกวนกดไลค์
We are ruthless men.
กด Subscribe กด แชร์ให้ผมด้วยนะครับ
I fight blindly against fear.
แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย ก็สามารถเข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ